พี่น้องครับ มื้อนี้ได้ส้มปลาน้อยครับผม ส้มปลาน้อยตั้มมี่หิวข้าวนะครับผม แซ่บๆ โลดนะครับผม มา แพ็คหนึ่ง สองอัน พี่น้องแกะแบบแกะโชว์เลยเด้อพี่น้องเด้อ แกะโชว์ไปเลย นี่ แกะโชว์ไปเลย แกะโชว์ไปเลย เรียวๆ สดๆ แกล้มกับบักพริก แกล้มกับหอมดงหอมแดงนะครับ แจ่วปลาแดกนะครับ แจ่วปลาร้า ส้มผัก เพิ่นบอกว่าให้กินแนวนี้ มันจั่งเข้ากัน มาพี่น้อง โอ้ย หอม โอ้ย หอมแท้ คือหอมแท้ละตั้มเอ้ย <laughs> แกะยาก อุ้ย มา บักพริกคือเก่า หลายๆ อยู่นี่ เอ้า บักพริกกับปังปอนนี่แหละ แซ่บๆ โลด ส้มปลาน้อยของตั้มมี่หิวข้าว มาแซ่บๆ กับปังปอนนะครับผม แซ่บๆ เหมือนกันครับ มาครับพี่น้อง วันนี้ข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวแซ่บๆ แซ่บๆ กับปังปอนโลด ส้มปลาน้อย ต้องกินกับบักพริกเด้ ขาดบักพริกบ่ได้เด้ โอ้ โอ้ ใส่ไปโลดคำแรก ครับ แจ่วปลาแดก อันเนาะ แซ่บตัวละพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่เข้าไป ลูกโดด มา เนื้อ ครับ โอ้ มึงเจ้า เจ้า ผมบอกเลยนะว่าโคตรแซ่บพี่น้อง โคตรแซ่บเลยนะครับ บ่ได้เว้าย่องหรือว่าหยังนะครับผม เพิ่งเคยกินแซ่บแฮง ผู้ใดสนใจทักเข้าไปในเพจเพิ่นโลดนี่ ผมซี้ไว้ให้นี่ นี่ ตั้มมี่หิวข้าวนี่พี่น้อง แซ่บนะครับผมพี่น้อง ส่งทั่วประเทศไทย ส้มปลาน้อยคอยรักนะครับผม ส่งทั่วประเทศไทย แล้วก็ต่างประเทศไม่รู้ว่าแกส่งไหมนะครับ ลองทักเข้าไปถามดูนะครับ พี่น้องครับผม ลองทักเข้าไปถามนะ แกล้มหอมแดง แกล้มพริก คือปังปอนเนี่ย ใช่ พริกขาดบ่ได้ เนื้อขาวๆ เลย เนื้อขาวๆ เลย พี่น้อง แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ แจ่ว ใส่กับส้มปลา เข้ากัน ส้มพอดี บ่เค็มแฮง มาตรฐาน ขย้อนคนสั่งเพิ่นหลายพี่น้อง เนาะ ใส่บักพริกเข้าไป กินแกล้มหยังก็กินโลดพี่น้องเอ้ย มักแนวใดก็เอามากินแกล้มได้เบิด ได้เบิดคู่อย่าง อย่าไปกินแกล้มกับก๋วยเตี๋ยวก็พอ มันบ่เข้ากัน โอ้ แซ่บ เนี่ย ผมก็กินข้าวได้หลายเลยพี่น้อง <laughs> ตามจริงผมบ่กินข้าวหลายปานนี้นะ <laughs> ตามจริงผมกินแต่เส้น ข้าวผมบ่ค่อยกินเด้ ครับเดี๋ยว นี่ เนี่ย แซ่บ มีข้าวเหนียวกับตัวนี้นี่ พกไปไสก็ได้ สบาย <laughs> ผู้ใดที่สิส่งไปให้พี่น้องลูกหลานทางต่างประเทศ ผมบ่ฮู้นะว่าเพิ่นส่งต่างประเทศบ่ ลองทักเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งเด้อ เผื่อพี่ๆ ทุกคนที่อยู่ต่างประเทศอยากกิน ก็ลองทักเข้าไปในเพจตั้มมี่หิวข้าวดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแกส่งต่างประเทศไหม แต่ในประเทศไทยส่งทั่วประเทศไทยอยู่นะครับ ทุกภาคเลย ครับ อีสานบ้านๆ บ่ต้องอิหยังมากมาย บ่ต้องหรูหรา แซ่บมหาศาล นัว <laughs> จกข้าวเหนียวบ่เซา เอาอีกคำหนึ่ง แซ่บ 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 พริก สุดยอด แซ่บ เบิ่งบรรยากาศ นั่งฟังเสียงนกกินข้าวไปนำ บ่มีไผอยากออกจากบ้าน ไปอยู่ต่างแดน แดนไกลดอกพี่น้องครับผมนะครับ พอได้มาเห็นสีเขียวๆ เนี่ยนี่มันร่มรื่นนะครับผมพี่น้อง ไปเฮ็ดงานทางไกลก็เพื่อความจำเป็นนะครับ มีภาระที่ต้องไปดิ้นรนหางานหาการทำอยู่ทางไกล ก็เข้าใจ ก็ขอให้พี่น้องสู้ๆ นะครับ คนที่อยู่ทางไกลเนาะ เมื่อยก็กลับมาบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง เมื่อยกลับมาบ้านเฮามาเอากำลังใจนะครับผมพี่น้อง เอาพี่น้อง ผู้ใดแซ่บๆ กับปังปอนกับเมนูส้มปลาน้อย ง่ายๆ เมนูบ้านๆ ผู้ใดสนใจนี่กระปุกประมาณส่ำนี้พี่น้องครับผม แพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งเขาจะมีให้สองกระปุกนะครับ ของเพจตั้มมี่หิวข้าวนะครับผม ส้มปลาน้อยคอยรักของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สนใจก็ทักเข้าไปในเพจแกได้เลย หรือว่าเดี๋ยวปอนจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับผม พี่น้องแซ่บๆ บอกเลยรับประกันความแซ่บนะครับ เข้าไปตำกัน บ่แพงดอก เข้าไปกินโลด หาแนวแซ่บๆ มากินแหน่ อย่ากินแต่เหล้าหลายนะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนนำ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ